สวัสดีครับผมพบกับบาวจิอีสานใต้ Channel ครับวันนี้อยู่กับเฮาครับเข้าครัวครับผม หาแนวเห็ดครับผม อันนี้คือผงหมักแดดเดียวนะครับหมักหมูหมักไก่หมักได้ทุกชนิดครับ เนื้อสัตว์ทุกชนิดวันนี้ วันนี้เราจะมารีวิวนะเราจะหมักปลานิลนะครับผม ปลานิลที่เราตกมาได้นะครับไซโลครับผม เราผ่าเรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาด ก่อนนี้คราบก็มีติดนิดนึงครับคราบดำๆก็ไม่เป็นไรครับ กับปลานิลหลายตัวอยู่ครับ หนึ่ง สอง อันนี้ตัวใหญ่นะครับ สาม อันนี้ทับทิม สี่ อันนี้ก็ทับทิมอีกครับห้า อันนี้ก็เป็นจะเป็นตะเพียนครับผสมมาครับปลาที่เราไปตกในบ่อมานะครับ นี่ครับ อัตราส่วนก็คือ ตัวนี้ครับผงหมัก ต่อปลาหนึ่งกิโลก็ผงหมักก็หนึ่งช้อนนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่กิโลกว่าครับ แต่เราจะไม่ใส่เยอะนะครับเราจะใส่พอดีครับ ผงหมักแต่เดียวนะครับของอะไรนะ บังบีฟนะครับผมอันนี้เราสั่งมานะครับว่าตอนแรกว่าจะมาหมักหมู แต่นี้ก็มาทดสอบกันครับคือหมักทิ้งไว้ หนึ่งถึงสองชั่วโมงครับแล้วค่อยนำมาตากนะตอนนี้ตอนนี้เป็นผงปรุงรสปรุงแต่งมาสำเร็จแล้วครับแต่วันนี้เราจะเอามาทดลองนะครับผม หมักปลา เราจะเอาไปทำแดดเดียวนะครับ ครับมาชมกันเลยครับผม ผงหมักตัวนี้ใช้ ผมยังไม่เคยใช้นะครับอันนี้คือสั่งมาลองก่อนนะครับ อันนี้คือสั่งมา ลองโดยเฉพาะเลย ก็จะมารีวิวในการหมักปลานะ เราจะช้อนมาตวง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับสี่ช้อนนะครับ ผงจะออกเป็นสีชมพูนะครับตอนนี้เราก็จะหมักทำการเอาปลามาคลุกนะครับ เริ่มจากตัวใหญ่ก่อนนะครับผม ทาไปทั่วแล้วครับ ทาไปทั่วแล้วครับ จะหมักทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมง แต่ฝั่งนี้เราไม่ได้กรีดนะครับ จะหมักทิ้งแบบนี้เลยครับหมักไว้ทาให้ทั่วตัวปลาเลยครับ ให้มันซึมเข้าเนื้อนะเราจะหมักทิ้งไว้เลย เดี๋ยวหาอะไรมาวางก่อนครับ อ๋อเรามีกระถาง อันนี้คือทาหมักเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำอีกรอบนึง ทาให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับ ปลาเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็เอามาคลุกอีกที ตอนนี้เราจะไม่ใส่เกลือนะครับเราจะทดลอง เราจะรีวิวตัวผงหมัก ที่เราสั่งมานะครับ ทาให้ทั่วตัวปลาไปเลยครับ อันนี้เราจะไม่ตัดหัวนะครับเราก็เอาแค่เหงือกปลาออกนะครับ เอาหมดเลย ส่วนเล็กๆเราก็จะทำทีเดียวเลยครับคลุกทีเดียวเลย จะได้ไม่เสียเวลา ครับนี่คือเราทำการคลุกเคล้า ผงหมักตัวนี้นะครับนะ เนี่ยหมักเรียบร้อยแล้วครับคือคลุกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็หมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงครับ อันนี้จะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับไซส์ใหญ่ครับผม เราก็จะหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยนำไปตาก เพราะว่าเราเป็นเราจะทำเป็นแดดเดียวนะครับเราจะไม่ได้ทำเป็นแห้งเลย อันนี้เราก็จะใส่กระมังไว้อย่างนี้ครับ ก็จะหมักไว้ทิ้งไว้ก่อน นะ จะออกสีเหลืองๆนิดนึงครับ เหลืองๆส้มๆ ตัวผงหมักก็จะเป็นสีชมพูแต่เวลาพอโดนน้ำไปโดนตัวปลาไปมันก็ออก ผมสีเหลืองนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ มารีวิว ผงหมักเราครับ ที่สั่งมา ว่าจะรสชาติจะออกมาเป็นยังไงครับรอชม เวลา เราทำกินดีกว่า เอาไว้ทำ ก็ตากแดดด้วยก่อน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปน้ำนะครับผมก็ติดงานแน่ติดอย่างแน่เนาะก็นานจะได้มีคลิปมาลงนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ